นี่มันคือ Divergence หรือ Divergence กันแน่เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยถ้ามันเกิด Divergence เนี่ยเดี๋ยวมันกลับตัวขึ้นเฮ้ยถ้ามันเกิด Divergence เดี๋ยวมันกลับตัวลง มันคืออะไร มาดูกัน Divergence นะครับ มันคือการขัดแย้งกันของราคากับ Indicator Indicator เนี่ยมันจะมีตัว อาร์ เอส ไอ และอีกตัวหนึ่งคือ Sto หลักๆ เลยที่เขาเอาไว้ดูตัว Divergence ซึ่ง Divergence พวกนี้มันจะมี สองคำที่ควรจะรู้เอาไว้ นั่นคือคำว่า bullish กับ bearish bullish divergence หมายความว่าเฮ้ยไอตัวราคากับ indicator เนี่ยมันมีการขัดแย้งกันนะพอมันขัดแย้งกันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดสัญญาณที่บอกว่าอาจจะมีการกลับตัวขึ้นของราคาหรือกราฟได้ ส่วน bearish divergence คือคู่ตรงข้ามพอมันเกิด bearish divergence มันคืออะไร กราฟกับ indicator มันวิ่งสวนทางกันไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมายความว่าเฮ้ยถ้ามันมี bearish divergence เกิดขึ้นมา อาจจะเกิดการกลับตัวลงของราคาหรือกราฟก็ได้ กด save เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสอนวิธีการดู divergence